Men Talk Hangout by สิงห์โซดา
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับนะคะ เข้าสู่รายการ Men Talk Hangout ค่ะ วันนี้นะคะอยากจะบอกว่าหนุ่มตัวเล็กๆเนี่ย ขอให้ขยับขยับขยับชิดซ้ายไปก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้ค่ะ หนุ่มที่จะมาคุยกับเรานะคะ เป็นหนุ่มกล้ามโตล้ำบึก ตัวโตเบอเริ่มเทิ่มเหมือนบอดี้การ์ดเลยก็ว่าได้ค่ะ พูดเลยนะคะว่าหนุ่มสไตล์นี้เนี่ยมีดีตรงที่ว่านอกจากจะกล้ามปูแล้วนะคะ เวลาสาวๆไปไหนนะคะ ไปกับเขานี่ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ หนุ่มๆหน้าไหนก็ไม่กล้าเข้าใกล้ค่ะ เพราะว่าก็จะรู้สึกว่าเหมือนมีบอดี้การ์ดคอย protect เราตลอดเวลาเลยนะคะ
95ถึง100%น่ะ คือคุณจะสัมผัสได้หมดเลยว่าเฮ้ยตอนนี้คุณอยู่ตรงนี้นะ บ้านเรือนเป็นยังไงถนนเป็นยังไงมันคือ feel the road จริงๆอ่ะแล้วผมบอกเลยประเทศไทยนี่นะฮะโอ้โหสุดยอด
แต่ว่าวันนี้ค่ะแขกรับเชิญของเรานะคะ จะเป็นใครกล้ามปูใหญ่ขนาดไหน เดี๋ยวต้องไปพบกับเขาค่ะ แต่ตอนนี้นะคะเซบาสเตียนรอเราอยู่ค่ะ กับช่วง Check-in Singha Samran ไปอัปเดตที่เที่ยวกันดีกว่าค่ะ
สิงห์สำราญซ่าเน็ตเวิร์ก by สิงห์โซดา
และก็อีกไม่นานนะครับ ที่จะถึงเวลาเทศกาลแห่งความสุข นั่นก็คือมีทั้งคริสต์มาสและก็มีทั้ง New Year ครับ และถ้าคุณยังไม่รู้ว่าจะพาเพื่อนๆไป hang out ชิลๆกันที่ไหนเนี่ย เดี๋ยวผมจัดให้ครับ ใน Check-in สิงห์สำราญคืนนี้ครับ และบอกเลยว่าแค่เห็นหน้าร้านผมก็เริ่มจะมีความสุขเข้ามาแล้วครับ สวัสดีครับสาวๆลาดพร้าว 122 หรือรามคำแหง 65 กับร้านห้องสมุดมิวสิคอารีนาโซนจัดไปครับ และนี่ก็คือพิกัดสุดซ่าของเราในค่ำคืนนี้ครับสำหรับบรรยากาศซ่าๆไม่ต้องพูดมากครับ อย่างที่เห็นตอนนี้ครับเฟี้ยวสุดๆเลย เมนูสุดซ่าในวันนี้ครับ นี่เลยยำสาวไฮโซ ต่อด้วยจานนี้เลย ปลาช่อนลุยสวนห้องสมุด แล้วก็ปิดท้ายด้วยเมนูยอดฮิตของที่นี่ครับ ต้มยำกุ้งมะพร้าวอ่อน มาทานกันเลยครับ เติมความซ่าด้วยสิงห์เวอร์จินโมฮิโต้หน่อยครับ รสชาติแซ่บแบบนี้นะครับ เช็คอินได้เลย แอปสุดซ่าที่ให้คุณสนุกกับการเช็คอินมากกว่าที่เคย พร้อมมอบส่วนลดและสิทธิพิเศษเพียบ เช็คอินปั๊บ รับสิทธิพิเศษขั้นแรกก็คือ promotion code ทันทีเลยครับ และสิทธิพิเศษขั้นที่ 2 ครับ เก็บแต้มสะสมไว้ แลกรับสิทธิประโยชน์ ลุ้นของรางวัล และโอกาสเข้าร่วมกิจกรรม Exclusive อีกมากมาย ทั้งคอนเสิร์ต ปาร์ตี้ และอีเวนต์สุดซ่าจากโซดาสิงห์ครับ เมื่อกี้ก็เจออาหารอร่อยๆ กับบรรยากาศชิลๆนะครับ ถ้าใครอยากจะยกระดับความซ่าไปอีกก็เข้าไปข้างในนี้นะครับ โซนคลับครับ
สิงห์สำราญซ่า Network by สิงห์โซดา Men Style ดีกรีความซ่า Level 1
เอาละค่ะ ขอต้อนรับอย่างเป็นทางการเลยดีกว่านะคะ กับพี่ปอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมครับ
คุณปอกก้ามปู เขาของคุณนี่กล้ามมันเป็นเอกลักษณ์มากๆไหนขอดูกล้ามหน่อยโอ้
นี่เล็กน้อยน้อง
ย เฮ้ยยังกับวินดีเซล
โอ้โหนี่วินมอเตอร์ไซค์
เฮ้ย
ว่าไงจ๊ะ
ได้ข่าวว่าตอนนี้มีอาชีพ เป็นคนขายกางเกงยีนเหรอคะ
คือเอายังไงอ่ะคือมันเริ่มมาจากว่ารักที่ชอบขี่มอเตอร์ไซค์
ค่ะ
แล้วก็หาซื้อกางเกงเนี่ยแหละของนอกเนี่ยแหละเพราะว่าในประเทศไทยเนี่ยไม่มีถ้าอย่างนั้นเนี่ยทำแบรนด์ของตัวเองขึ้นมาเลยดีกว่าใช้ดีไซเนอร์ไทยแต่ว่าไออุปกรณ์วัสดุป้องกันเนี่ยเราก็
อืม
import มาจากต่างประเทศเพราะเมืองไทยเนี่ยยังผลิตไม่ได้
ป้องกันยังไงคะกางเกงยีนนี่มันต้องป้องกันอะไรบ้างคะ
คือผมบอกเลยว่าไอ้ผ้าที่ผมนำมาใช้ยกตัวอย่างง่ายๆ2ตัวนี้เอามาเปรียบเทียบคือยี่ห้อเนี่ยนะฮะอย่างที่เห็นกันก็คือ Badass
ตูดไม่ ดี
Badass Motorcycle Jeans จริงๆแล้ว Badass หมายความว่าแบบไอ้พวกไอ้ตัวร้ายแบบไอ้พวกไอ้เก๋าอะไรอย่างเงี้ย Badass รุ่นนี้มันจะเป็นผ้าเคลือบเห็นไหมฮะ
อ่า เข้าใจ ผ้าเคลือบ
และที่ผมบอกว่ามันเป็นกางเกงป้องกันเพราะว่าหนึ่งเนี่ยนะฮะมีกาดมันเอาไว้ป้องกันเวลารถล้ม
อ๋อใช่
สองก็คือที่บอกว่ามันเป็น safety เนี่ยคือนี่เนื้อผ้าตรงนี้ เห็นไหมเจฟ
อ๋อ เออมันหนา
อันนี้มันคือผ้าเคฟลา
อืม
ที่เขาไว้ทำเสื้อกันกระสุนน่ะทีนี้เวลามันครูดลงไปเนี่ยสไลด์ลงไปเนี่ยมันขึ้นอยู่ว่าความหนาของกรัมของเคฟลาแต่ไอตัวนี้มันสร้างมาสำหรับกางเกงยีนฉะนั้นเนี่ยกระสุนยิงเข้า
อืม เข้า
<laughs> เพียงแต่ว่าถ้าเกิดครูดถนน
กระสุนยิงเข้า ไม่เข้า
ไม่เข้าไม่เป็นไรนะฮะถ้าเราคนซ้อนก็ทำนะฮะผู้หญิงก็มี
โอเค แล้วคะ ของผู้หญิงก็มีเหรอ
ใช่ผมทำมาคู่กันจะมีอยู่2สีที่แบบมีหญิงชายคู่กัน
อืม
มีสีดำเคลือบกับสียีนปกติ
อ๋อพูดถึงแล้วทำอาชีพอะไรบ้างคะตอนนี้
ก็ตอนนี้ก็มีพิธีกรดีเจคลื่นวิทยุ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีรายการทีวีแล้วก็เนี่ยทำเกงยีนแล้วก็ดีเจเปิดแผ่นตอนคืน
โอ้โหธุรกิจรัดตัวเนาะ
ไม่หรอกเรื่อยๆ
แล้วอย่างนี้เวลาดูแลกล้ามน้อยลงไหมคะหรือว่ายังไง
เอาจริงป่ะคือช่วงหลังเนี่ยหลังผมเดี้ยง
อืม
<laughs> ผมก็เลยไม่ค่อยมีโอกาสได้เข้ายิมเหมือนสมัยก่อนเมื่อก่อนนี่คือแบบอาทิตย์ละ4
อืม
วัน
ถ้าพูดถึงพี่ปอสิ่งที่จิ๊บนึกถึงเนี่ยนอกจากกล้ามปูแล้วก็จะนึกถึงมอไซค์ก่อนหน้านี้คุณขี่มาก่อนใครเพื่อนเลยแล้วเดี๋ยวนี้ก็คือกลายเป็นเทรนด์ฮิตแล้วว่า
คุณคิดถึงอะไรฮะ คือหนึ่งเนี่ยต้องบอกไว้เลยว่ารถติดอย่างวันนี้ที่ผมเอามาเนี่ย
ค่ะ
คันนี้ผมไว้ขี่ในเมืองอย่างเดียว
ค่ะ
ถ้าใช้ต่างจังหวัดเนี่ยผมจะใช้ Cruiser กับใช้ Adventure คือผมบอกว่าเลยนะฮะไอคนที่ไม่เคยขี่เนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยหนึ่งโหอันตราย
อืม
อันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะฮะสองเนี่ยอากาศมันร้อน
ร้อนไม่มีแอร์
ประเทศไทยร้อนมากนะฮะแต่เมื่อไหร่ที่คุณเนี่ยผมว่าอย่าไปเริ่มว่าขี่ในเมือง
อืม
เริ่มเนี่ยเราเริ่มจากว่าเฮ้ยอยากขี่ท่องเที่ยว 95-100% น่ะ
จริง
คือคุณจะสัมผัสได้หมดเลยว่าเฮ้ยตอนนี้คุณอยู่ตรงนี้นะบ้านเรือนเป็นยังไงถนนเป็นยังไงโค้งเป็นยังไงคือมันคือ feel the road จริงๆอ่ะแล้วผมบอกเลยประเทศไทยนี่นะฮะโอ้โหสุดยอด
จริง จริงค่ะ
ทัศนียภาพเราสวยมาก
อ่ะมาถึงเลเวลคำถามต่อไปดีกว่า step ต่อไปเป็น
ครับ
step ที่รุนแรงขึ้น
จัดมาน้อง
เมนสตาร์ดีกรีความซ่า Level 2
คำถามแรกเลย หุ่นขนาดนี้ ปีหน้ามีผลงานอะไรให้เราได้ชมแบบวับวิวชุดว่ายน้ำไหมคะ
โหย มันว่าวิวเนี่ยหุ่นอย่างนี้เนี่ยนะ
<laughs>
ถ้าโชว์ช่วยน้ำเนี่ย หุ่นมันไม่อย่างนี้ดิ <laughs> นี่ส่วนใหญ่คนที่ด่าตัวเองนะไม่จริงอย่างที่พูดหรอก
เอย
ไอ้พวกที่แบบโอ๊ยผมยังอย่างงู้นอย่างนี้พวกนี้นี่
ของปลอม ของดีเขาเก็บกันไว้เงียบๆหลายคนเดี๋ยวนี้เนี่ยเขามองว่าผู้ชายกล้ามโตๆเนี่ย มักจะเป็นเกย์
โอเค
คุณเป็นไหม
บ้านิดนึงนะ
เบาๆใช่ปะ
<laughs> ไม่หรอกคือผมมองว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยนะฮะคือผู้ชายเนี่ยความที่ว่าเขาดูแลตัวเองมากๆเนี่ยคุณสังเกตดิถ้าเกิดผู้ชายเป็นเกย์ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นผู้ชายที่เนียบ
อืม อือฮึ อืม
รักในการดูแลตัวเองแต่ทีนี้เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นประเด็นว่าเมื่อไหร่ที่ผู้หญิงผู้ชายคบกันเนี่ย
ค่ะ
ผู้หญิงส่วนใหญ่ก็จะแบบมีคำถามแรกเลยเฮ้ยเมื่อไหร่ที่เขาเนียบมากเป็นพิเศษเนี่ยหรือว่าเล่นกล้ามเนี่ยเฮ้ย แน่ใจเหรอวะไม่ใช่เกย์เหรอวะ
เกย์แน่ๆเลยหรือเปล่าอย่างนี้
ถูกป่ะคุณเคยคิดไหมเวลากับผู้ชายเนี่ยคุณจะเมาส์กันไหม
แน่นอนต้องคิดถ้าเกิดใครเข้ามาไม้ไหนดูแบบมีกล้ามกล้ามดูเนียบๆเกย์ชัวร์ไม่สนอย่างเงี้ยใช่สเปคสาวที่คุณชอบเป็นแบบไหนคะ
ถูกป่ะ จริงๆแล้วผมเป็นคนไม่มีสเปค
จริงเหรอแต่เขาบอกว่าผู้ชายตัวใหญ่เนี่ยเขาจะชอบผู้หญิงตัวเล็กๆ size mini mini
อ๋อไม่ดิ
จริงป่ะ
ผมดูที่นิสัยนะ
อืม
คือโอเคหน้าตาเนี่ยมันก็ต้องสเปคที่ชอบละ
อ่าฮะ
แล้วก็ถ้าเกิดว่านิสัยอยู่กันได้เนี่ยก็โอเคผมเป็นคนแบบลองเลย
อืม ลองเลย
ใช่ <laughs> ลองเลยนี่หมายความว่าเราไม่ได้คุยกับเขาอยู่กันใช้ระยะเวลาเนี่ยเราไม่รู้หรอกเขาเป็นคนนิสัยยังไง
อือฮึ
ถูกป่ะบางคนเนี่ย คิดว่าสเปคคบไปเรื่อยๆไม่ใช่
อือฮึ
บางคนเนี่ยคิดว่าตอนแรกไม่ใช่สเปคก็หรอกคบแป๊บเดียวเฮ้ยคบไปคบมามันใช่ว่ะ
อ๋อ
ฉะนั้นเนี่ยไม่แปลกหรอกถ้าเราจะลองคบดูถ้าไม่ใช่ก็เลิกมันไม่มีใครที่ได้ดั่งใจเรา 100%
อืม
คือทุกคนเนี่ยมี character unique คนละแบบกันไปถูกป่ะฮะ
อืม
ทีนี้เนี่ยอย่าไปหวังว่าเขาต้องเป็นอย่างงู้นต้องเป็นอย่างนี้ที่สำคัญคือเรารับเขาได้หรือเปล่าในสิ่งไม่ดีของเขาแล้วก็ดูว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเขาเป็นคนดีไหมแล้วเขาก็เข้ากับเราได้หรือเปล่า
อือฮึ
เมนสตาร์ดีกรีความซ่า Level 3
มาถึงเรื่องต่อไปเลยดีกว่าเป็นคำถาม
ครับ
Step Level 3 ไลฟ์สไตล์คุณก่อนดีกว่าว่าสถานที่
จ้ะเชิญ
hang out ส่วนใหญ่แล้วจะเจอพี่ปอได้ที่ไหนคะ
ผมยอมรับเลยนะเมื่อก่อนผมเที่ยวแบบเที่ยวกระจายอ่ะเมื่อก่อนชอบเที่ยววิบวับอะไรเงี้ยไปแล้วเสร็จปุ๊บพอตอนนี้เนี่ยผมก็มีแฟนเป็นตัวเป็นตนผมก็เลยเลิกเที่ยวละตอนนี้ผมก็ชอบไปทานนู่นทานนี่เดือนนึงเนี่ยผมจะออกทริปมอเตอร์ไซค์ประมาณ3
อืม อ่ะ
ครั้งไปต่างจังหวัดเลย เดี๋ยวนี้คือจะเน้นอย่างเงี้ยไปต่างจังหวัดไปอยู่กับแฟน hang out เพื่อนๆแก๊งเดียวกันไปอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็
ก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้activity ที่ enjoy ที่สุดคือการได้ออกทริปมอเตอร์ไซค์
ต่อไปเป็นคำถามที่ประจำรายการเลย
ว่า
วีรกรรมสุดซ่าของคุณ
โห
เรามีให้ดีกรีความซ่าด้วยนะถ้าไม่ซ่าเราให้เล่าเริ่มใหม่
โหวีรกรรมสุดซ่าว่ะเอาจริงว่าผมเห็นลุคเหมือนโจรงี้นะผมเป็นคนเรียบร้อยมากเลยนะ
จริงเหรอถ้างั้นถามหน่อยสิอยากรู้เริ่มสักครั้งแรกอายุเท่าไหร่พี่ปอ
21
21สักเริ่มต้นนี่สักตรงไหนคะ
ผมสักตรงนี้
อันไหนคือลายแรกของพี่ปอ
เดี๋ยวกัน อ๋อเนี่ยตรงนี้
ไหน
ลายแค่ตรงนี้
อันไหนเอ่ย
ที่เป็นดอกกุหลาบแล้วก็เป็น
อันนี้ เป็นอันนี้
tribal เนี่ยใช่
เป็นตานี้นี่คืออันแรกในชีวิตตอน 21แล้วตอนนี้นี่คือทั้งตัวมีแค่นี้ที่แขนแค่นั้น
ใช่ ใช่ ไม่มีอกมีท้องมีหลังมีตรงนี้มีขามีอะไรเงี้ย
โอเคมาเราให้เวลาคิดเรื่องวีรกรรมแล้วเนี่ยที่ชวนคุยนู่นนี่นั่นโน่นเนี่ย
วีรกรรมเหรอ คิดไม่ออกจริงอ่ะ
ส่วนใหญ่ทุกคนก็จะคิดไม่ออกเราเริ่มต้นจากวีรกรรมสั้นๆอย่างเช่นโดดเรียนส่วนใหญ่จะเริ่มมาจากอย่างนั้นก่อนมาจากสมัยเรียนเข้ามหาลัยเสร็จปุ๊บ
โอเคเอาวีรกรรมตอนเด็กแล้วกัน
อูเด็กเรามีให้ผ่านหรือไม่ให้ผ่านด้วยนะคะ
แฟนคนแรก เอาแฟนคนแรกเลย
อ่ะโอเคค่ะ
รู้ว่าผมเจอเขาได้ไง
เจอยังไงคะ
ตอนนั้นผมเรียนที่ออสเตรเลียตอนนั้นอยู่ high school ขับรถไปเที่ยวจอดหน้าโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งเด็กผู้หญิงที่ไหนกระโดดกำแพงมาวะ
อ่ะ
ก็เลยเพื่อนผมจีบก็เข้าไปคุยด้วยเขาเป็นเด็กประจำตรงนั้นเขาบอกไปเที่ยวก็ได้ไปเที่ยวสีลมซอยสี่ดีเปอ
อ่า
ร์โรม
<laughs> ยุคนั้น
ถูกไหมฮะสมัยนู้นเลยเสร็จปุ๊บ ผมก็จะไปรับเธอเนี่ยทุกวัน เธอก็จะโดดออกมาหาผมเนี่ย ผมก็จะรับเธอทุกวันฮะช่วงระหว่างปิดเทอมอ่ะก็จนเป็นแฟนกันแล้วคบกันแล้วก็อยู่กันมาตอนช่วงนั้นเนี่ยผมคบมา7
ทุกวัน อ่าฮะ
ปี
โอ้โห
เรียนผมเชื่อไหมว่าไอตอนที่ผมคบกับเขาอะนะผมบ้าขนาดที่ว่าผมไม่เรียนนะผม high school เนี่ยผมเกรดห่วยมากเพราะวันหนึ่งผมนั่งเขียนจดหมายหาเขาเสาร์อาทิตย์นะ ผมใช้ไดอารี่นั่งเขียนนะ แล้วก็ส่งเป็นพัสดุเป็นอย่างนั้นอยู่เป็นปีอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยผมเห็นผมอย่างนี้ผมเป็นคนบูชาความรักมากผม
ถามทีมงานให้ผ่านไหมคะความซ่าระดับนี้ขอกล้านกว่านี้อีกค่ะคุณปอ
ไม่ก็ทำอะไรทำ คุณไม่บอกผมก่อนผมไม่ได้คิดมาให้
ทีมงานบอกว่าซ่ากลั้นกล้านกว่านี้ค่ะ ไงคะวีรกรรมคุณ
เอางี้ดีกว่าไอ้ถ้าไอ้วีรกรรมพวกต่อยตีอะไรเงี้ยผมไม่ค่อยมีเท่าไหร่
อ่าฮะ
เอาเป็นวีรกรรมความ ความบ้าผมมั่นใจว่าผู้ชายหลายคนเนี่ยคล้ายๆผม เมื่อก่อนผมซื้อรถมาอยู่คันหนึ่งสมมุติอ่ะผมซื้อคันนี้มาเนี่ยราคา2 ล้าน
อืม
นะ ผมทุกครั้ง ที่ผมนำรถคันนี้เนี่ยไปล้างเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ไอ้ปลั๊กแอร์แบ็กเนี่ยมันจะหลุดเพราะมันอยู่ใต้เบาะ
อืม
แล้วผมจะต้องเสียเวลาทุกครั้งนะฮะ เพื่อไปที่บริษัทเนี่ย
เสียบ
ให้เขาเสียบผมบอกเฮ้ยพี่ผมถามจริงเหรอรถพี่ก็ดีนะทำไมพี่มันเกิดปัญหานี้ทุกครั้งแล้วผมถามหน่อยทำไมพี่ไม่เปลี่ยนสายให้มันยาวนิดนึงเวลาพี่เลื่อนเบาะอ่ะมันจะได้ไม่หลุดเขาบอกว่าอะไรไหมฮะน้องน้องผมมีวิธีที่ดีที่สุดเลยนะครับ
อ่า
เลิกเลื่อนเบาะ
<laughs> ก็ถ้าเลื่อนเบาะแล้วมันหลุดนะ
คุณรู้ป่ะผมทำไง
ทำยังไงคะ
ผมขายทิ้งวันนั้นเลยผมโทรขายทิ้งผมได้ล้านหนึ่งอ่ะ ผมเสียไปล้านหนึ่งอ่ะ
ก็อีกแค่
ไก่แค่เขาบอกผมบอกว่าเนี่ย คุณเลิกเลื่อนเบาะดิผมโกรธมากผมเฮ้ย คุณเอาอะไรมาคิดอ่ะ
ผ่านไหมคะพอได้อยู่โอเคถ้าอย่างนั้นมาถึงคำถามสุดท้ายปิดท้ายเลยดีกว่า พี่ปอบอกว่าตอนนี้พี่ปอเลิก hang out แล้ว
จ้ะ
แต่ว่างานต่างๆที่พี่ปอทำเนี่ยมันก็ยังอยู่ที่ hang out อยู่ดี
อย่างวันเนี้ยผมจะไปทำงานเสือยืดแล้วก็อย่างเงี้ยผมไปผมก็ enjoy ผมไปผมก็ได้ดื่มได้ปาร์ตี้ผมดีเจอาทิตย์ละครั้ง
ค่ะ
ที่ Flix ที่สลิม RCA
อืม
มันก็เหมือนได้เที่ยวอะแต่ว่านอกจากนั้นแล้วผมก็คือจะไม่ไปเที่ยวส่วนตัว
โอเค วันนี้หมดคำถามของเราแล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่ปอมากๆนะคะ
ครับ อ๋อขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
แต่ว่าก่อนจากกันไปนะคะ
ครับ
Men Talk ของเรา
จ้ะ
เราจะติดตามค่ะ
โอ้
Badass นะคะจะรอดูนะคะว่าคอลเลคชันต่อๆไปจะเป็นยังไงนะคะแล้วก็ขอให้กิจการรุ่งเรืองเจริญเจริญวันนี้ขอขอบคุณพี่ปอมากค่ะ
ครับ โอ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ กับ We Men Talk ในช่วงนี้นะครับพูดถึงเรื่องนี้ดีกว่าผมมั่นใจว่าทุกคนเนี่ยเคยประสบมาแล้วจำได้ไหมฮะสมัยก่อนเวลาผู้หญิงผู้ชายเนี่ยนัดกันไปทานข้าวนะฮะเราสองคนก็จะคุยกันแต่สมัยนี้เนี่ยผมสังเกตได้เลยนะครับไม่ว่าเราจะไปไหนก็ตามเนี่ยคุณสังเกตโต๊ะข้างๆเนี่ยฮะรวมถึงโต๊ะคุณเองนะครับ คนที่เข้ามานั่งด้วยกันเนี่ยนะฮะไม่คุยกันนะครับต่างคนอ่ะผู้หญิงก็จะแชทหาคนนู้นคนนี้ไอ้บางทีไอ้ผู้ชายมันก็ไม่รู้จะทำไงอีกคนนึงมันแชทมันก็เอางั้นเราก็แชทมั่งเหมือนกันขอนิดนึงฮะเวลาเราไปทานข้าวเนี่ยนะฮะตัดนิดนึงกับไอ้โซเชียลเน็ตเวิร์กพวกนี้เนี่ยอย่าเล่นนะฮะมันทำให้ความสัมพันธ์เราเนี่ยจะต้องห่างไปเรื่อยๆอย่าอินกันมากครับกับไอ้พวกโซเชียลเน็ตเวิร์กอยู่คนเดียวไม่เป็นไรครับฝากด้วยนะฮะกับ We Men Talk
Men Talk Hangout by สิงห์โซดา